ขั้นตอนการเตรียมขุยมะพร้าว สำหรับตอนกิ่งพันธุ์ วัตถุดิบที่สำคัญก็คือ ขุยมะพร้าว ค่อยๆผสมน้ำ ถึงสิใส่ดินน้ำก็ได้แล้วแต่ ไผ มัก ถ้าเป็นหน้าแล้งก็มีเทคนิคน้อยๆใส่ให้มันชุ่มชื้นจักหน่อย แต่โดยปกติทั่วไป หน้าฝนก็ใส่ ประมาณนี้ใส่ได้มีน้ำไหลออกมา แต่หน้าแล้งก็ใส่ให้มันชุ่มชื้นขึ้นอีกจักหน่อย ใส่น้ำก็ค่อยใส่ทีละน้อยๆใส่ทีละหลายบ่ได้ คนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็คือ เตรียม นี่น่าจะได้แล้วโอเค พอละ ตอนกิ่งส้มโอที่สำคัญ มีดที่มันมีดขางัว แต่ว่ามีดต้องคมอืม มีดตอนคมแล้วก็สะอาด อืม ตอนนี้นี่บังไว้แล้วเรียบร้อย จะบ่ได้เสียเวลาบังไว้แล้ว ทิ้งไว้ สักครู่ประมาณสิบนาทีก็พอหมักส้มโอติดง่าย ต่อไปก็สิ เอา เพาะกุ้ยบักพร้าวเตรียมไว้แล้ว การตอน ตอนตอนตอน ตอนหมักส้มโอใส่เข้าไปประมาณนี้ ใส่เชือกมัด ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญต้องเฮ็ดด้วยใจ มือก็เฮ็ดอยู่ <laughs> แต่ว่าใจต้องมาก่อน ถ้าใจบ่มาแล้วมันเฮ็ดบ่สำเร็จอิหยังก็ได้ ลัดลัดลัดไปนิดนึง พันรอบมานี่รอบนึง แล้วก็รัดท้ายไว้ ตัวนี้สไตล์ไผสไตล์มัน รัดให้แน่นพอประมาณ โอเค รออีก เดือนหนึ่งติดแน่นอน รออีกจริงเนาะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ตอนง่ายครับส้มโอนี่ หลับตาตอนกระติด บ่คือบักไฟบักไฟตอนยาก ส้มโอนี่ตอนง่าย ดึงให้แน่น จะได้ไม่ขยับเขยื้อน ง่ายๆปรับแปบปรับแปบแล้ว ใช้เวลาบ่ ถึงนาที ปั๊บเสร็จเรียบร้อย อีกเดือนหนึ่งเอาไปปลูก นั่งค้าขึ้นห่างถ่ายกินหน่วยโลดสบาย